รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มทร.รัตนโกสินทร์ร่วมมือกับกรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหม พัฒนาระบบตรวจจับการบุกรุกแนวชายแดน เสริมความมั่นคงของประเทศ
เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 27 กุมภาพันธ์ 2568 พลโท อัฐพงศ์ พิชญากรณ์ เจ้ากรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหม เป็นประธานในพิธีส่งมอบผลงานวิจัย ระบบตรวจจับการบุกรุกตามแนวชายแดนด้วยเซ็นเซอร์วัดการสั่นสะเทือน และเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวแบบอัตโนมัติ หรือ RAM ให้แก่กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด ณ ค่ายตากสิน จังหวัดจันทบุรี ซึ่งโครงการวิจัยนี้เป็นความร่วมมือระหว่างกรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหม กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ ภายใต้การนำของผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร. ลักขณา บรรณวัฒน์ อาจารย์ประจำคณะวิศวกรรมศาสตร์ โดยได้รับทุนสนับสนุนจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ หรือ วช. มีเป้าหมายเพื่อพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาความมั่นคงของประเทศ ซึ่งระบบตรวจจับการบุกรุกตามแนวชายแดนนี้ ใช้เซ็นเซอร์วัดการสั่นสะเทือนและเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวแบบอัตโนมัติ ที่มุ่งเน้นการนำเทคโนโลยีมาสนับสนุนภารกิจของเจ้าหน้าที่ทหาร โดยสามารถตรวจจับกิจกรรมที่ผิดกฎหมาย เช่น การลักลอบเข้าเมือง การค้ายาเสพติด การค้าขายผิดกฎหมาย และการบุกรุกทรัพยากรธรรมชาติ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงของเจ้าหน้าที่และเพิ่มความแม่นยำในการตรวจสอบพื้นที่ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร. ลักขณา บรรณวัฒน์ หัวหน้าโครงการกล่าวว่า โครงการนี้เป็นตัวอย่างของการนำองค์ความรู้ด้านวิศวกรรม มาประยุกต์ใช้เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีที่ช่วยเสริมสร้างความมั่นคงของชาติ และเป็นโอกาสที่ดีสำหรับมหาวิทยาลัย ในการทำงานร่วมกับหน่วยงานด้านความมั่นคงของประเทศ ซึ่งนับเป็นอีกก้าวสำคัญของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ ในการพัฒนานวัตกรรมเพื่อความมั่นคงของชาติ ชยภัทร ทองเสริม นักประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ รายงาน